อ๋อดูนู่นสิครูบอดี้เห็นไหมนั่นไงนั่นมันยองฮีนี่นาไหนเข้าไปดูใกล้ๆก่อนจึงมาแล้วนะครับสู่สนามรบสควิดเกมนี่เราต้องใช้บาซูก้ายิงนะครับโอ้โหยิงรอบๆเป็นยังไงล่ะดูช่วยกันยิงเร็วพวกเรายองฮีอยู่ฝั่งนู้นเดี๋ยวนะคุณยายก็อยู่ข้างล่างลงไปช่วยคุณยายดีกว่าปุ๊บเก็บเหรียญไปด้วยคุณยายต่อตอร์ปิโดมาแล้วครับนี่โอ้คุณยายเลือดน้อยมากคุณยาย คุณยายทำอะไรเนี่ยไปยิงเขากันทำไม นี่เขาให้ยิงยองฮีฝั่งโน้นนั่นน่ะโอ้ยองฮีกล้ามโตนะครับ
ล่ำบึกไปก็เท่านั้นไม่เห็นเขาหล่อกว่าแฟนฉัน
ตัวเบลเลอร์มากๆเลยพวกเราดูโอ้โหเลือดแบบอย่างกับ infinity นะไม่ลดแน่ๆเอายังไงดีนี่ครับเป็นบอสใหญ่ของ map นี้เลยไปเขาวงกตดีกว่ามาพวกเราโอ้ยว่าโอ้โหโอ้มี barrier มาอีกนี่ยิงจมูกยิงจะโอ้กระโดดหนีไปแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งกระโดดหนีไปสิเจ้ายองฮีมาให้ฉันยิงก่อนโอ้โหโอ้โหผู้คุมก็มาผู้คุมอย่าเพิ่งฉันฉันฉันไม่ได้เป็นคนยิงนะหลบก่อนเฟิบ โอ้คุณยายบอกนี่ฉันไปนอนกันแล้ว อ่ะเมื่อกี้เราจบจากการผจญภัยบอสแล้วแล้วมาตรงนี้ดีกว่านี่เป็นเขาวงกตนะครับมียองฮีอยู่ด้านล่างโอ้โหท่าทางจะวิ่งเร็วพวกเราเดี๋ยวขอ item ก่อนนะแป๊บหนึ่งมี item อะไรให้เติมไหมอันนี้วิ่งเร็วใช่ไหมนี่สปริงแบบวิ่งเร็วดูวิ่งเร็วจีโอ้มาทางนี้แล้วโอ้โหยองฮีดักกล้ามทางนี้ฟุบโอ้โหนั่นไงไม่ได้ช่วยเลย speed เนี่ยไม่ได้ช่วย <laughs> โอ้ เอาไปเออไปแล้วจ้าชึบชึบชึบไปอย่างรวดเร็วมาทางนี้เข้าซอกไม่บอกใครวุบเข้ามาโอ้โอ้โห อ๋อนี่ไงมันมีวิธีกระโดดข้ามอย่างนี้ทุกคนโอ้ตอนแรกเราก็ลงไปตั้งนานฮึบนี่กระโดดอย่างนี้ทุกคนเฮ้ยจึบฮึบอ่าได้ไหมอันนี้อ่าไหวอยู่ฟึบแล้วก็เป็นลูกบอลนะครับเดี๋ยวนะมีตัวปลอมอยู่ข้างล่างหรือเปล่าเฮ้ยอาจึงอาจึงอาจึงผ่านมาได้สบายสบายดีโอ้สบายมากนะครับตอนแรกยังผ่านไม่ได้คุณยายบอกไปกันแล้วมาครับเรามาอีก stage หนึ่งนะครับดูโอ้โหยองฮีอยู่ข้างล่างนะครับปึ๊บกระโดดจึงจึงเฮ้ยจุบโอ้ คุณยายตกลงไปแล้วคุณยายแกรนดี้ no โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย โอ้แมปนี้โอ้ทำยากเหมือนกันนะเนี่ยดูสิไม่ใช่ทำยากสิด่านยากทุกคนฮึบฮึบต้องเก็บต้องเก็บมาฝั่งนี้ฝั่งนี้แล้วอันนี้ถ้าตกลงไปเฮ้ยอ่าได้อยู่ฟึบแล้วก็ฝั่งนี้เฮ้ยเฮ้ยจึง เรียบร้อย checkpoint นะครับมาเก็บเก็บเอ้าเราโดนตั้งแต่ข้างบนได้ยังไงเนี่ยไม่นะข้างบนก็อ๋อโดนสีแดงทุกคน นี่ครับมันมีสีแดงวางไว้อยู่ ปึ๊บ อย่าเหยียบสีแดงนะครับจึงฟึบนี่มาทางนี้แล้วก็ข้ามมาตรงนี้อ่ากระโดดข้ามจึงแล้วก็ข้ามมาฝั่งนี้เอ้ยข้างล่างยองฮีแมงมุมทุกคนเนี่ยดูสิ เห็นหัวแบบไม่ใช่หัวสิเห็นแมงมุมนะครับ แต่หัวอยู่อีกฝั่งหนึ่งโอเคเดินมาทางนี้ก่อนจึง checkpoint มา checkpoint ตรงนี้แล้ว ปึ๊บกระโดดปึ๊บกระโดดข้ามปึ๊บยังรอดอยู่จึงเก็บเก็บแต้มก่อนนะครับข้างล่างเป็นเลเซอร์มีผู้คุมนะครับอ๋อมีเจนน่าด้วยปึ๊บมาทางนี้อ่ะเก็บ checkpoint อันนี้เจอยองฮีนะครับโหยองฮีเบลเลอร์เลยข้ามตรงไหนเนี่ยเราข้ามตรงนี้เราเหยียบว้าวไม่เผลอตกลงไป งาจุบว่ากระโดดข้ามไม่ได้ทุกคนเนี่ยแสดงว่าต้องเหยียบเอาโอ้โห ยากน่าดูเลยนะเนี่ยมาลองดูหือจุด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 กระโดดอ่ะทางนี้ทางนี้ฮึบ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 กระโดดแล้วก็ปีนเรียบร้อย checkpoint นะครับตรงนี้ข้ามตามคุณยายไปเลยฮึบ แล้วก็ลัดไปทางนี้จึงโอ้ได้อยู่ <laughs> โอ้โอ้ว้าไม่เจอผู้คุมแมมมุมยองฮีโดเจนน่าโอ้มากันหมดแก๊งเลยเดี๋ยวทางตัน <laughs> โอ้ยเพราะพวกเราตกมาแล้วกระโดดขึ้นได้ด้วยดูจึงจึงจึงนี่เพิ่งรู้นะเนี่ยนี่เป็นไงปึ๊บปึ๊บปึ๊บเอาตรงนี้ไปได้ <laughs> โดนเจนน่า ปึ๊บมาแล้วไปเลยคุณยาย มาครับอีก stage หนึ่งนะครับ stage ที่สิบหกปะปีนขึ้นไปดูซิว่าจะเจออะไรเจอเจนน่าอีกไหมโอ้อะไรอะนักกล้ามโอ้คุณยายเดี๋ยวนะขอเพิ่ม speed ก่อนอันนี้จึงมา speed มา speed ดู โอ้โดนอะไรอะโดนพลังตดนะครับของนักกล้าม <laughs> โอ้มาครับเราวิ่งแบบ speed อย่างเดียวเลยฟึบเจิบเจิบเจิบนี่มากระโดดข้ามโอ้ไม่ ฮึบหนีหนีก่อนแล้วไม่แน่ใจว่าโดนขอบได้หรือเปล่านะแต่ว่ามันเป็นสีแดงๆอย่าโดนเลยดีกว่าฟึบฟึบกระโดดข้ามฟึบมาทางนี้จึงจึงฟึบอ่ะเรียบร้อยทางนี้ฟึบมาแล้วก็ปีนข้ามอ่าเจอทางออกแล้วพวกเราเก็บสามเหลี่ยมก่อน มาครับ stage ที่สิบเจ็ดจืบดูซิว่าจะเจออะไรข้างล่างนะครับเก็บสามเหลี่ยมก่อนมาฟึบ โอ้สไปเดอร์แมน คุณยาย <laughs> แมมมุมอ่ะ ไปทางนี้ดีกว่าไม่น่าจะรอดทางโน้นเออฟึบเก็บ item ไปด้วยระหว่างทางเอาเจอแล้วนี่ไงผู้คุมแน่นอนเลยแดงๆเนี้ยแล้วก็จะเจออะไรเซอร์ไพรส์ไหมไม่มีไม่มีอะไรเซอร์ไพรส์นะครับโอ้ยายแมมมุมอยู่ตรงนี้พวกเราคุณยายนี่โอ้ยสไปเดอร์แมนไปก่อนแล้วแยกทางกันแล้วนะครับ ฟึบหมุนมาทางนี้โอ้เจอสไปเดอร์แมนกลับลำเร็วคุณครู <laughs> เดี๋ยว ออกไม่ได้ด้วยประเด็นไปไงเนี่ยเฮ้ยจึ๊บอ่ะจึ๊บอ่ะจึ๊บโอเคนี่ครับเป็นการล็อกหลอกนะครับทางนี้หรือเปล่าทางออกเจอใยแมงมุมนะครับตรงนี้เก็บฟึบเก็บ item ทางออกทางออกอยู่ไหนเอ่ยทางขวามีไหมโอ้เขาวงกตที่งงมากๆนี่ครับเจอผู้คุมหลบทางซ้ายโอเคหวังว่าจะเป็นทางออก มาครับตอนนี้อยู่ stage ที่สิบแปดโอ้โห นี่มันอะไรเนี่ยเลเซอร์แล้วข้างล่างเป็นคุณยายแกรนนี่เหรอดูแกรนนี่เจอกับคุณยายแกรนนี่อ่ะข้างล่างอ่ะเห็นไหมมีผู้คุมด้วยปีนได้ด้วย โอ้ เนี่ยดูเฮ้ยจึงว้าวตกลงมาแล้วนี่ไงหัวแมงมุมกับคุณยายแกรนนี่โอ้ยองฮีเป็นแมงมุมนะครับแล้วจะปีนขึ้นยังไงเอ่ยเอ้ยนี่ไงมีให้เกาะเดี๋ยวนะเกาะได้ด้วยคุณยายโอ้คุณยายสไปเดอร์แมนมากเอ้ยอาจจะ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 ไม่ได้ไม่ได้มาแล้วมาแล้วมากันเต็มเลยตรงนี้ได้ไหมจะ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 ขึ้นขึ้นขึ้นสี่ขึ้นนี่ เอ้ยเอ้ยจะจะจะเอ้ยจะจะ ปีนอันนี้เออฟึบหึงเย่ปีนได้แล้วเอ้าลอย ว้าวเต็มเต็มแกรนนี่ อ่ะปีนขึ้นมาได้แล้วพวกเราค่อยๆยังชั่วหน่อยแล้วก็มาฝั่งนี้ใช่ไหมจึ๊บแล้วก็เหยียบอันนี้อ่าเรียบร้อยผ่านมาได้ มาครับกับ stage ที่สิบเก้านะครับโอ้ข้างล่างเป็นเฟดดี้ เอาเออมาถึงก็ตกเลย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปีนปีนปีนขึ้นมาก่อนเฟดดี้อยู่ข้างล่างนะครับหัวเฟดดี้จึงทางนี้อ่ามาได้นะครับตรงนี้ข้ามมาระวังหัวเฟดดี้กันนะทุกคนจึงจึงโอ้โหคุณครูคล่องมากเลยนี่ครับข้างล่างนิ่งเลยหัวเฟดดี้ขึ้นมาข้างบนไม่ได้หรอกนะฮ่าเดี๋ยวนะ checkpoint ก่อนเรียบร้อยเหยียบ checkpoint แล้วนะครับจึงจึงระวังสีแดงๆนะทุกคนฮึบฮึบมาผ่านให้ได้ checkpoint โอ้โหด่านมันคุ้นๆนะเนี่ยมันคล้ายๆเดิมนะแต่ว่าเปลี่ยนเป็นหัวแบบเฟดดี้แทนอึ๊บกระโดดอันนี้กระโดดนะครับมันเลื่อนมันเลื่อนมันเลื่อนเออชึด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 กระโดดอย่างเดียวปึ๊บโว้ว้าวว้าวเลื่อนไปหาเฟดดี้แล้วเรียบร้อยปีนขึ้นมาอะไรต่อโอ้โหเลเซอร์อย่างหนักหน่วงนะครับ อันนี้ก็น่าจะปีนขึ้นมาได้นะครับเฮ้ยเออจุบตรงกลางอ่ะอ๋อโดนเฟดดี้หลอกหลอน อึ๊บป๊าบมาแล้วนี่ checkpoint นะครับอาศัยการเกิดใหม่ฮึบนี่แล้วก็ไปฝั่งโน้น ฮึบโอ้เกือบไม่ถึงแน่แล้วก็ไปฝั่งโน้นใช่ไหมจึง เฮ้ย จึบปึ๊บปีนเรียบร้อย checkpoint นะครับขอเก็บก่อนเก็บแต้มก่อนตรงนี้จึบเหยียบไม้ขึ้นมาบนนี้ตรงนี้อ่าฟุบ ฟึบทีละขั้นนะครับมีเฟดดี้ตัวเดียวอยู่ข้างล่างนะครับโอ้คุณยายกำลังตามมานะครับตามมาติดๆกับครูบอดี้ข้างหลังเห็นแวบๆนั่นไงโอ้เห็นครูบอดี้มาก่อนแล้วคุณยายตามมาเรียบร้อยนะครับอ่ะโอเคแล้วเราก็ไปกันต่อครับ checkpoint ข้างล่างนี่มีเฟดดี้สองตัวอยู่ข้างล่างฟึบเราค่อยๆนะครับตรงนี้ฮึบนี่เจอต้องนิ่งใจต้องนิ่งเท่านั้นพวกเราโอ้ใจแบบนิ่งๆฮึบอย่าโลกอย่าโลกพวกเราฮึบนี่แล้วก็เก็บอ่าเรียบร้อยเก็บสี่เหลี่ยมได้แล้วแล้วก็ปีนบันไดขึ้นมาเลย checkpoint โอ้มีอะไรคุ้นๆไหมพวกเราดูนั่นสินั่นมันหัวเฟดดี้ชัดๆเลยที่ใส่หมวกอยู่โอเคตรงนี้ก็มีนี่นาไปละฮึบเหยียบก่อนนี่เหยียบอันสูงๆไว้ก่อนนี่ตามคุณยายไปเลยตามมาเลยนี่ฉันคล่องแคล่วมากคุณยายบอก checkpoint นะครับโอ้โห โอ้หัวเฟดดี้เต็มๆมาทางนี้แล้วก็ตามคุณยายมาติดๆนะครับตรงนี้ก็หัวเฟดดี้นี่ทางตันคุณยายเอ๊ะอ๋อนี่ไง ทางออกคุณยายเก่งสุดๆไปเลย มาครับ stage ที่ยี่สิบโอ้หัวแมงมุมยองฮีโดนนั่นไงโดนแหละ <laughs> โอ้ไม่นะเราจะไม่ยอมนี่ไงหัวแมงมุมยองฮีมาแล้วโอ้โดนกันหมดเลยคุณยายมาเร็วทางนี้เนี่ยรอฉันเดินจะต่อตะปีเดลรออยู่เนี่ยคุณยายโอ้โหกับดักเยอะมากต้องกระโดดหนีนั่นไงแมงมุมผู้คุมไปอีกทางเหรอทางนี้ก็ไม่รอดมาเฮ้ยกระโดดข้ามอ้าวโอ้เหยียบโอ้ไม่ได้เลยพลาดจนได้ เออไปอย่างรวดเร็วไปอย่างรวดเร็วมาเออทางนี้หรือเปล่าทางตันทางเดิมเหรอไม่นะอย่าวกกลับทางเดิมยองฮีมันมาแล้วเออทางตันแย่แล้วคุณยายทางตัน ปึ๊บหมุนโอเครอดมาได้เอาทางตันทางนี้โอ้อุปสรรคล้อมรอบอันนี้ใช่ไหมหรือว่าทางนี้เอ้ยทางนี้เหมือนจะใช่ว้าวผู้คุมมานี่มันด่านสเก็ตน้ำแข็งหรือเปล่าเนี่ยฟึบฟึบยังไม่เจอทางออกเลยนะครับยากเหมือนกันนะเนี่ยเขาวงกตแบบชัดๆเลยเอ้ยนี่ไงว้าวจบแล้วนะครับแล้วขึ้นว่า stage ยี่สิบเอ็ด coming soon นะครับ <laughs> ว่าให้เราจบเพียงเท่านี้นะครับโอเคถ้าชอบคลิปนี้กันเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะแล้วก็เป็นกำลังใจให้พวกเรา <laughs> คุณยายเนี่ยฉันจะเล่นอีกแย่ stage ที่ยี่สิบเอ็ดเมื่อไหร่จะมาเนี่ย ไว้ก่อนนะคุณยายไปแล้ว